มาถ่ายรูปให้แม่นะ ย่างลงมา ตัวนี้เป็นสถานที่ ของชาวประมงนะคะ สมัยก่อนนะคะ เป็นสถานที่ เก็บของของชาวประมงนะคะพี่น้อง สร้างมาด้วยหินนะคะ โครงสร้าง สร้างมาด้วยหิน เหมือนใบหม่อนเลยค่ะ เหมือนใบหม่อนเลย เหมือนใบหม่อนบ้านเราเลย อุ้ยอุ้ยแมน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  นี่เด้ มักมอนลูกหม่อนลูกหม่อนโอ้ยไหนแม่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 น แม่นเลย อันนี้เป็นโบสถ์นะคะพี่น้องโบสถ์ นี้ถ่ายจากมุมสูงนะคะ ดูข้างล่างเลยพี่น้อง เป็นตาย่านตาย่านนะคะ ข้างล่าง สูงชันนะคะ เดี๋ยวลองข้างล่างตาย่านนะคะพี่น้อง ทางโน้นคือเรือเราจะกลับนะคะ สวยงามนะคะ วันนี้พาเที่ยวเกาะ อันนี้เป็นเหล็ก ตัวยึดฐานนะคะพี่น้อง ไม่ให้ ล้มนะคะ นี่คือยอด สะพาน อันนี้คือกำแพงยาวเลยนะคะ ยาวไปถึงที่เราไปกันเมื่อกี้นี่นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็ยาวอ้อมอ้อมนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้ดูว่า นี่ดูเหล็ก อย่างหนา อย่างทนทานแข็งแรง นี่คือประวัตินะคะ 22โอ้ปี1860อ่านได้เลยนะคะในประวัติ ก็จะมีจืดจางไปบ้างเนาะ ลมแรงมากๆ เฮ็ดคลิป เอ้ย เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดเป็นไทย